โอ๊ยเมาเวอร์ เมามาก โอ๊ย เพชรปะบานาเป็นเมามาก เมาเวอร์ เมาดีเวอร์ เลิศ สวัสดีค่ะ เพชรปะบานาเปค่ะโอ๊ยไฟนี้เลิศไหมอ่ะ ทำไมไฟมันไม่เลิศวะ เพชรขอไปเปิดไฟให้มันเลิศกว่านี้หน่อยได้ไหมอะเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะโอเคไหม เบอร์ มันต้องไฟนี้มันถึงจะเลิศ อ๋อ กระเป๋าตก กระเป๋าตกแรงมากมาบัว สวัสดีค่ะ แรงมาก มาก You got my temperature rising right El Nino ขอกระชาก feel แรงๆก่อนนอนหนึ่งแมตช์ เพชรเมามาก เอเย่นอยากเพชรอยากเย็ดเพชรเยอะมากแต่เพชรกลัว เพชรต้องทำยังไงอะคะ เอเย่นอะเอเย่นอยากเย็ดเพชรเยอะมาก แต่เพชรกลัวมากอะไม่ทำยังไงอะ เลิศ เอเย่นอยากเย็ดเพชรเยอะมากแต่เพชรกลัวมากสวัสดีน้องบูมค่ะบูมแม่ไปเอาช้อนกันได้ปะ แม่ไปเอาช้อนกันได้ไหมอะ เมามาก แม่ไปเอาช้อนก่อนได้ไหม แม่ไปเอาช้อนก่อนนะโอเค รู้เรื่อง ทุกอย่างคือเรื่องราวดีๆมาก อร่อยมาก น้ำพริกนรกแมงดาอร่อยมาก ปังมาก เลิศ มันอร่อยอ่ะ อุ้ย ทำไมอร่อยอ่ะกูงงมากอร่อยได้ไงอ่ะ เออทำไมอร่อยอ่ะงง เป็นงงนะ งงมาก แสงโสม สปอนเหรอแม่ แตดกูจ่ายเอง <coughs> อร่อยว่ะ ทำไมอร่อยอ่ะ งง งงทำไมอร่อยวะ <coughs> กูงงทำไมอร่อยวะ งงมาก อร่อยว่ะทำไมอร่อยวะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะอะไร แอร์ไม่ฉ่ำเลยอ่ะ ขอเปิดแอร์ฉ่ำกว่านี้ได้ไหมอ่ะ โอเค จบ แค่อะไรวะ ก็เปิด20 19ไปเลยสิคะ จบ ดี auto ไปเลย เรารวยเวอร์แค่อะไรวะ auto ก็สวิงไปเลยสิคะ นี่ จบ แม่หนูคุยกับแม่ในห้องน้ำจำได้ไหมจำได้ค่ะ หนูคือคนเลิศ หนูกระเทยเลิศ หนูคือกระเทยที่เลิศมาก แม่รักหนูมาก จริง หนูเป็นกระเทยที่เลิศ เก็บทรงหน่อยพี่เพชร ไม่เก็บหรอก เก็บที่เก็บแปด เก็บเพื่ออะไร กระเทยก็คือกระเทยลูก จะสวยแค่ไหนก็คือกระเทย พักเก็บทรง คาน กระเทยสวยไม่สวยคือกระเทย ไม่มีก็คือตอแหล จบ กระเทยจะมีหีมีนมจะสวยทิฟฟานี่แค่ไหนก็กระเทยค่ะ จบรำคาญ สวัสดีอาเธอร์ด้วยค่ะ อาเธอร์จะลืมวันที่ผ่านมาดี อาเธอร์คือคนเลิศ อาเธอร์คือคนเก๋ แม่พูดแค่นี้อะ อาเธอร์คือดารา คือซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่ง ร้านก๋วยเตี๋ยวอาเธอร์คือ number one มาก จริง แม่นอนไม่ได้ถ้าแม่ไม่ได้อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ ขออนุญาตฉีดลาเวนเดอร์ได้ไหมคะ นี่ เนี่ยแค่เราได้นอนในนาทุ่งลาเวนเดอร์เราก็มีความสุขละ รักแม่นะ ดี ก็ลองไม่รักแม่ดูสิ สลวน feel มาก ไม่รักแม่ดูสิ เอ้า กูเป็นแม่มึงนะมึงต้องรักกูสิ อร่อยว่ะ ทำไมมันอร่อยวะของแม่สีเผาทำไมมันอร่อยมากเลยวะงงมาก ทำไมมันอร่อยวะเพื่อนๆพี่ก็งงอ่ะ นอนในทุ่งลาเวนเดอร์ไปเลยไปเรื่อยๆเลย โอ้ยกูเหนื่อย กูเหนื่อยมาก จบ ฉ่ำไหม หน้ากูฉ่ำยังลูกสาวคนนี้ไม่เคยทำให้แม่ผิดหวังสักเรื่องจริงเพราะลูกสาวคือคนเลิศ เพราะอาเธอร์ลูกกูคือ number one จบ ลูกสาวกูคือนักธุรกิจร้อยล้านพันล้านจบ ลูกสาวกูคือ number one สุดๆอาเธอร์ จะลืมวันที่ผ่านมา number one กูกล้าการันตีเลยลูกกูคือเบอร์หนึ่ง จบ ลูกกูคือเบอร์หนึ่งมาก อาบน้ำด้วยค่ะกูไม่อาบจบ แม่นกเหรอคะคืนนี้ไม่ใช่เดี๋ยวกูปิดไลฟ์กูก็เอาผู้ชายมากินงูกูค่ะ หุบปาก กูไม่เคยนก ผู้ชายอยู่แค่ส้นตีนกูนี่ผู้ชายอยู่ใต้ตีนกูนี่ ผู้ชายอยู่ใต้ตีนอีเพชรค่ะ เดี๋ยวกูแดกน้ำพริกเสร็จกูปิดไลฟ์ปุ๊บกูออเดอร์มาเลย มากินงูเพชรหน่อยนะผู้ชายคลีรีบขับมาเลยค่ะ กูพูดตรงๆนะเพราะกูคือคนสวย ผู้ชายรีบขับมาทันทีมากินงูกูเลิศ พูดตรงๆนะกูเกลียดตอแหลกูเหนื่อย กูเหนื่อย กูเหนื่อยจริง คือเพชรก็เหนื่อยนะกับความสวยของตัวเองอะเพชรเหนื่อย เหนื่อยมาก จบ อุ๊ยอร่อยว่ะ ทำไมน้ำพริกแม่สีเผามันอร่อยจังเลยวะกูงงมาก 3 ขวดจบๆกระจอก3 ขวดแบบอีทิปอะกระจอกนี่ตีกูเนี่ยอีทิปอะ กระจอก วันนี้กูเช็คบิลหมด 1,500ให้เด็กเสิร์ฟอีก1,000 2,500กระจอกเวอร์ อุ๊ยอร่อยว่ะ น้ำพริกแม่สีเผาทำไมอร่อยวะกูงงว่ะ งงมาก อร่อยว่ะกูเพราะอะไรวะ เพราะอะไรอ่ะอะไร เรื่องของมึงสตีน กระชากฟิลต่อเนื่อง ให้ทิป 1,500กับห้องกินน้ำพริกสตีนมึงรู้ไหมกูได้เท่าไหร่จาก มึงรู้ไหมแค่กูมานั่งกินน้ำพริกเนี่ยกูได้กี่บาทอีโง่เงินเดือนมึงทั้งเดือนน่ะอีสัตว์ นี่กัดกูไงคิดจะกัดกู คิดจะกัดเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะมึงรู้ไหมกูได้เท่าไหร่แค่กูมานั่งกินน้ำพริกไม่ถึง10 นาทีเนี่ย เงินเดือนมึงทั้งเดือนนะคะ อีโง่ ทำไมชอบให้กูพูดความจริงทำไมชอบให้กูกัดกูไม่อยากกัดใครกูไม่อยากด่าใครเลยแต่ไม่ต้องมากัดกูก่อนได้ไหมอ่ะ พอมึงกัดกูปุ๊บกูกัดคืนมึงรับไม่ได้เนี่ยกูไม่ชอบแบบนี้เลยอ่ะมึงรู้ไหมแค่กูนั่งกินน้ำพริกอย่างเงี้ยไม่ถึง10 นาทีกูได้กี่บาทเงินเดือนมึงทั้งเดือน เนี่ยมึงมากัดกูก่อนอ่ะกูไม่อยากกัดใครก่อนเลยนะกูไม่อยากกัดใครเลยจริงๆแต่มึงมากัดกูก่อนอ่ะกูก็ต้องกัดคืนไหม อีเหี้ย กูแค่กินนะมึงรู้ไหมว่าเขาโอนให้กูกี่บาทแต่มึงทำงานทั้งเดือนมึงยังไม่ได้เลยเดี๋ยวกูนั่งไม่ถึง10 นาทีเนี่ยแค่กูนั่งแดกน้ำพริกเขากูได้กี่หมื่นมึงรู้ไหมเงินเดือนมึงทั้งเดือนแล้วมึงจะมาด่ากูทำไม แต่มึงมากัดกูทำไมอ่ะมึงมากัดกูทำไม กูแค่นั่งแดกมึงรู้ไหมว่ากูได้กี่บาทมึงจะให้กูโชว์สลิปไหม อย่ามากัดกูเลยกูแค่แอปกินเนี่ยแอปกินน้ำพริก น้ำพริกอะไรวะ น้ำพริกนรกแมงดาเนี่ยมึงรู้ไหมว่ากูได้เงินกี่บาทเงินเดือนมึงทั้งเดือนนะแต่กูไม่อยากดูถูกใครแต่มึงอย่ามาด่ากูได้ไหมอ่ะ มึงอย่ามาดูถูกกูได้ไหมมึงอย่ามาด่ากูได้ไหม พอกูพูดว่ากูได้เยอะกว่าเงินเดือนมึงอีกมึงก็หาว่ากูบูลลี่ กูไม่อยากบูลลี่ใครเลย แต่กูเนี่ยแค่กูนั่งแดกน้ำพริกเนี่ยเขาโอนมาให้กูแล้ว12,000วันเนี้ย เยอะกว่าเงินเดือนมึงอีกแต่มึงมากัดกูเพื่ออะไรวะกูถามมึงหน่อยหน่อย มึงกัดกูเพื่ออะไรมึงได้อะไรจากการกัดกูอ่ะ กูกินเนี่ยคำเดียวเนี่ยกูได้12,000เนี่ยคำละ12,000เนี่ยมึงดูเนี่ยกูกินแค่เนี้ยกูได้12,000ละ แต่มึงกัดกูเพื่ออะไรวะ เพื่ออะไร กูถามหน่อย กูไม่เข้าใจพวกมึงกูไม่เข้าใจมึงจริงมึงกัดกูแล้วมึงได้อะไรอ่ะ อีเหี้ย เออทำไมกูสวยจังวะทำไมมองในกระจกแล้วกูสวยมาก นอนหรือยังให้กูไปนอนปะ โอเค นอน นอนแล้วคือนอน ปิดน้ำพริกไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้รสชาติมันจะเปลี่ยนไม่อร่อย ฝาอยู่ไหนวะ กูเมามากฝาอยู่ไหนวะ เพื่อนๆฝาอยู่ไหนวะ ดูดิ รองเท้าคู่ละ10,000อีดอกขาด แต่คู่ละ199ใส่ไม่ขาดกูงงมาก ฝาน้ำพริกกูอยู่ไหนวะกูจะปิดน้ำพริกกู สตีนเอ้ย อ๋อเจอละ ขาด บางทีกูก็เหนื่อยนะกูขี้เกียจแสดงละครกูขี้เกียจแสดงอภินิหารกูเหนื่อย กูขี้เกียจแสดงอภินิหาร ปิดยังไงวะ ปิดยังไงให้มันแน่นเหมือนเดิมวะ โอ๊ย ปิดได้ก็ปิดเนี่ย ปิดไม่ได้ก็จบ เอา พอปิดแบบแอ๊บแอ๊บ ปิดได้เฉย กูงงมาก โอ๊ย ตายแล้ว วันนี้พกเงินไป 20,000 เหลือกี่บาท อ๋อ ไม่เหลือสักบาทเลย กูงงมาก เงินกูหายไปไหนหมดวะ 20,000 กว่าบาท อ๋อ แล้วแต่เถอะ ก็แค่เงิน ไม่ตายก็หาใหม่ได้ ถ้าเราขยันเราก็สู้ชีวิต จบ ขอแค่เราสู้ชีวิต ทุกอย่างจบ ฝันดีค่ะทุกคน บาย